กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับวันนี้ก็อาจจะแปลก หูแปลกตานิดหนึ่งนะลูกพี่นะพอดี ต้องมาอัดคลิปที่อื่นนะฮะเพราะว่าปกติที่ผมชอบอัดตอนนี้ก็คือจะอยู่ตรง ตรงสวนเนาะตรงโซนม้าหินของผมตรงสวนแต่ว่าวันนี้คือแบบ เออโหตัดหญ้ากันฉ่ำวันนี้เดี๋ยวเอ่อโครงการตัดหญ้าเดี๋ยวเพื่อนบ้านตัดหญ้าวันนี้ก็เลยไม่มีจังหวะให้อัดคลิปเลย เนี่ยได้ยินเสียงหญ้าไหมได้ยินเสียงตัดหญ้าไหม เนี่ยอันนี้คือยังตัดอยู่นะพี่ คือผมก็รอมาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ก็ยังไม่หยุดไงก็เลยเราก็ต้อง ต้องทำมาหากินนะฮะก็ต้องหาที่ อัดต่อไปเพราะนั้นภาพสีแสงอาจจะไม่สวยนะครับก็ขออภัยมาด้วยนะครับก็พยายาม จะ <laughs> จัดแสงให้สวยแล้วนะแต่ว่าก็ได้ประมาณนี้จริงๆผมชอบแสงธรรมชาตินี่ คือแสงพระอาทิตย์อะมันไม่ต้องจัดแสงอะไรเยอะมันจะสวยนะ แต่ก็อ่ะไม่เป็นไร นะลูกพี่ก็มา เอ่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้น้องทีนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวจะ แป๊บหนึ่งนะพี่ วันนี้เราจะได้อัดกันจนจบไหมเนี่ยลูกพี่ เดี๋ยวมีของมาส่งเดี๋ยวหมาเห่าเดี๋ยวโอ้ยวุ่นวายมากเอาไปลูกพี่ มาเริ่มที่ ปิดตาจินดามณีก่อนเลยนะ ไม่รู้ว่ามองเห็นกันชัดหรือเปล่าจริงๆก็ อยากให้เห็นกันอยู่นะแต่แบบ เออมันก็ชัดได้ประมาณนี้เท่านี้แหละลูกพี่เอาไป นะครับองค์นี้เป็นปิดตาจินดามณีองค์ใหม่นะครับตอนนี้คือเหลือแค่ องค์เดียวเท่านั้นนะตอนนี้นะ ที่ ที่ปล่อยได้เพราะว่าหมดแล้ว เลขหนึ่งโหเอาจริงๆเลยนะ จะบอกว่าหนึ่งเก้าเก้าเก้าก็ได้นะ แต่ ก็เหมือนเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ้าของเดิมบอกหนึ่งศูนย์เก้าเก้านะ อืมแต่น่าจะศูนย์แหละน่าจะศูนย์ นะครับน่าจะหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเพราะว่าเลขเก้า จะมีช่องว่างอยู่แต่เลข ตัวศูนย์นี่คือจะเต็มเออน่าจะหนึ่งศูนย์เก้าเก้าลูกพี่แค่เลขหนึ่งศูนย์เก้าเก้าก็สวยแล้วลูกพี่ แล้วก็โทนออกไปทาง เข้มนะออกไปทางเข้มแต่ไม่ได้มากขนาด เอ่อเท่าองค์หนึ่งสามศูนย์นะองค์ก่อนนะแต่แบบองค์นั้นก็ไปละ นะก็คือเข้มประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าพระสวย พระโอเคเลย สวยงามสีสวย มีรอยลานบ้างเล็กน้อย จมูกหลวงปู่ก็โอเคสวย นะครับ นี่ แล้วก็เลี่ยมแบบอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร รองยาง รองโฟมอะนะ อืม เลี่ยมแบบรองโฟมก็ทำให้ เอ่อ พระดู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่แตกนะ อันนี้คือเขาน่าจะเพิ่งเลี่ยมมาด้วย ก็สวยดีนะครับ แล้วก็มีกล่องครบเลยนะ องค์นี้ก็สวย สวยงาม ราคาก็แพงนิดหน่อย แต่ก็ได้พระสวยด้วยนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ติดเอาไว้ อ่ะ หลายหมื่นหน่อยนะครับ หลายหลายหมื่น ไม่ใช่หลายหมื่นหน่อย หลายหลายหมื่น โอเค ไป แล้วก็ที่มีได้มาใหม่นะครับ อันนี้คือ เอ่อ นอกรุ่น นอกรุ่นอายุวัฒนมงคลก่อนนะ จริงๆมีอายุวัฒนมงคลเยอะ แต่ว่าเอาองค์ที่แบบ องค์อื่นที่ ที่ได้มานะ จะเป็นรุ่นอื่นอะไรเงี้ยนะ เอามา นี่ดวงเศรษฐีนะครับ แต่ว่าองค์นี้เป็นบล็อกเหล็กนะครับ บล็อกเหล็ก ได้มาอีกหนึ่งองค์นะ ก่อนหน้านี้ได้มาแล้วหนึ่งนะ องค์นี้มาอีกหนึ่งนะครับ ก็สวยงาม คือช่วงนี้ก็จะได้พระสวยอะ เรียกง่ายลูกพี่นะ ก็จะได้ขัดพระสวยหน่อยนะครับ จมูกมีรอยลานบ้างนะครับ หางตาสวยงาม หูชัดนะครับ ตำหนิอะไรเงี้ย คือชัดหมดนะ เนี่ย ริ้ว ริ้วเนี่ย เห็นหมดนะแล้วพี่ต้องเอาไปส่องเอา ในกล้องอาจจะมองไม่ชัดมากนะครับ ฟึบ นี่ ด้านหลังนะครับ นี่ รัศมีศูนย์นะ นี่ จุดสอเสือนะครับ รัศมีตัวเลขนะ อืม ก็นั่นแหละพี่ พระสวยนะครับ ให้ดูไกลๆนะ มี มีเนื้อปลิ้นตรงนี้ นี่ กับตรงนี้ นี่ ก็ถือว่าเป็นบล็อกเหล็กที่สวยงาม แล้วก็มีมวลสารครบตามแบบฉบับนะครับผมนะ เออ ก็สวยด้วย มวลสาร มวลสารแบบง่ายเลย ดูง่ายนะครับ แล้วก็บล็อกเหล็ก อ๋อ แล้วต้องดูตัวตัดข้างไหมเนี่ยลูกพี่ อ่ะ ให้ดูตัวตัดข้างก็ได้ บางคนก็ดูตัวตัดข้างเนาะ นี่ รัศมีตรงเนี้ย รัศมีตัวตัด เขาเรียกว่าอะไร เจ็ดชั้นหรืออะไรนะประมาณเนี้ย คือเห็นนะ เห็นไหม เห็นร่องรอยไหม คือในกล้องอาจจะดูไม่ชัดมาก แต่เอาไปส่องดูได้เลยนะฮะ มีเงา มีอะไรเงี้ย อ่า คือเห็นชัดหมดเลยตรงนี้นะ สวยปิ๊ง นะครับ ราคา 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 เดี๋ยวนะ เออองค์นั้นเปิดไว้ สี่พัน เอ่อ อันนี้ได้มาถูกกว่า เอา สามพันห้าร้อย ลูกพี่ อันนี้เอา สามพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ได้มาถูกกว่าองค์ก่อนนะครับ โอเค ต่อไป เหลือองค์เดียวนวะ ไหว้ครู นะครับ เพราะฉะนั้นเหลือองค์เดียวเราต้องรีบเคลียร์ออกให้หมดนะฮะ นี่เพื่อที่ได้ไปเอาองค์ใหม่ เหมามาใหม่ก็เป็นทุนใหม่ องค์นี้เอาไป นวะนะพี่นะ ไหว้ครูหกห้า นวะเอา หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งนะครับ เอา โอ้โห ลดเยอะก็ขาดทุน เอาค่อยๆลดไปก็ได้ สองพันสอง เอา นวะนะครับ ไหว้ครูหกห้า เอา สองพันสองร้อย นะครับ อ่า ไป ต่อมา นี่คือของใหม่ที่เราเพิ่งได้มานะครับผม ก็จะมี เอาจากเนื้อทองแดงก่อนเลยไหม อ่า ทองแดงก่อนก็ได้ นะครับ นี่ทองแดงทั้งนั้น นะ เอาทองแดงก่อน ทองแดงองค์นี้เป็น เอ่อ เป็นซีลเดิมนะครับ นี่เป็นซีลเดิมยังไม่ได้แกะนะ เป็นซีลเดิมทั้งสององค์เลย มีเหรียญยืน แล้วก็อายุวัฒนมงคลย้อนยุคนะครับ นะ ซีลเดิมนะ เอ่อ ซีลเดิม ซีลเดิม จำทุนไม่ได้ ซีลเดิมอันนี้เท่าไหร่นะ โอเค เอา โอ้โห เอ๊ะ ซีลเดิมได้หนูเท่าไหร่วะ ซีลเดิมทองแดง โอ้ ถ้าหนูบอกไปเดี๋ยวอาจจะชนทุนนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหนูขอไปดูกันนะ อันนี้จำไม่ได้จริงๆ ส่วนเอาอันนี้ดีกว่า เอาแบบแน่ๆนอนๆนะครับ แน่ๆนอนๆ นี่ อันนี้เป็นแบบแกะแล้ว แต่ไม่ต้องลุ้นเลย ก็คือเป็นทองแดงรุ้งให้เรียบร้อยนะครับผม จริงๆ อันนี้ก็หลุดจากซีลละ ก็เอามาให้ดูแล้วกันนะ เป็นทองแดงรุ้งนะครับผม เป็นเหรียญยืน ทองแดง รุ้ง นะครับ ก็สีออกแดงๆเขียวๆนะ เนี่ยเสียดาย เสียดาย ถ้าโดนแดดน่าจะเห็นสีได้สวยกว่าเดิมนะครับ ก็เป็นแดงเขียวนะประมาณนี้นะ เลขโค้ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งแปดหนึ่งเก้า เออ มีตรงนี้ ผมเห็นหลายองค์นะ ที่มีตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าตำหนิหรือว่าเขาตั้งใจนะตรงนี้นะ อืม ไม่แน่ใจว่ามีตำหนิหรือตั้งใจนะครับ อายุวัฒนมงคลนะครับ ฮึบ โอเค ลุงเนี่ยเนี่ยลุงเนี่ยจำราคาได้ อันนี้อยู่ สองพันถ้วนนะครับ ลุงเนี่ยจำราคาได้ นะ ลุงยืนนะจำราคาได้ ซีนเดิมจำไม่ได้ เพราะว่ามาคนละที่เนาะ อ่ะ ลุงยืน สองพันถ้วน อ่ะ ต่อไป เป็นลุงย้อนยุคบ้างนะครับ ลุงย้อนยุคนี่ผมเอา สองพันหกร้อย นะครับ สองพันหกร้อย ลุงย้อนยุคนะ เลขโค้ด สี่หนึ่งสี่สอง นะครับ ลุงย้อนยุค เออ ก็เหมือนจะตั้งใจทำอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูไม่แน่ใจว่าองค์อื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่า นะครับ เนี่ยจะมีด่างๆตรงประมาณนี้ แต่สีสวยนะ ลุง อันนี้ สองพันหกร้อย นะครับ อันนี้ สองพันหกร้อย โอเค ต่อไปเอาแบบไม่ลุงบ้าง ไม่ลุงบ้างนะครับ ไม่ลุงบ้าง ไม่ลุงก็จะเป็นทองแดงผิวไฟนะ บางคนก็ชอบทองแดงผิวไฟเลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นลุงนะครับ นี่ อันนี้อยู่ พันเจ็ดร้อย นะครับ เพราะว่าเลขสามหลักเนาะ แปดเก้าสาม นะครับ เออ นี่เหมือนจะเป็นมวลสารจริงๆนะ ที่ แบบดูเหมือนเป็นตำหนิอยู่ข้างหลังอะนะ เพราะว่ามีตั้งแต่เหรียญยืน ทองแดงรุ้งเมื่อกี้ก็มี นี่ก็มี น่าจะใช่ น่าจะเป็นตั้งใจทำนะครับ อ่ะ พันเจ็ด เอ่อ เลขสามหลักนะครับ องค์นี้ ชึบ แป๊บนึงนะ ฮึบ อ่ะ นี่ สนใจอะไรก็ทักมาได้เลยนะครับ อ่ะ ไล่เรียงต่อมาก็จะเป็น มังกร นะครับ อ่ะ มังกรนี่เหลือองค์เดียว อันนี้ เอ่อ มังกรเหลือองค์เดียว องค์นี้เอา เอาไวๆองค์เดียว องค์นี้เอาพันแปดลูกพี่ นะ อาจจะไม่ชัดมากนะ เพราะขออภัยนะ เพราะว่า ไฟแบบ ถ้าไฟไม่ถึงมันก็จะไม่ค่อยชัด สีอะไรเงี้ย อาจจะดูไม่สวย แต่จริงๆองค์พระสวยมาก มังกรคู่เนี่ย เป็นอะไรที่ผมชอบแต่ราคาไม่มา เฮ้ย เสียดาย เก็บผิด <laughs> เก็บผิดองค์นะ นี่ด้านหลังเห็นไหม เป็น เป็นมวลสารแหละ ชัวร์นะครับ ตั้งใจทำเป็นแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ลูกพี่เลข ห้าศูนย์แปด นะครับ นะ นี่สวยงาม อ่ะ เอาพันแปดนะ ไวๆ มีเหลือแค่องค์เดียวนะ สำหรับทองแดง เอ้ย ไม่ใช่ ฝาบาทลงยาแดงขอบนวะนะครับ องค์นี้เป็นฝาบาทลงยาแดงขอบนวะ ต่อไป เอ่อ ที่ได้มาใหม่จะมีอันนี้ เอ่อ เป็นพระผงนะครับ นี่ พระผงนะครับ เป็นซีลเดิมนะครับ พระผง เอา เอาไปลุ้นเลขโค้ดเอาเองเลยนะครับ เป็นซีลเดิมยังไม่ได้แกะนะ เห็นไหม นี่ยังไม่ได้แกะ บางคน อย่าง อย่างเช่นเนี่ย คนนี้เขาแกะแค่ตูดเห็นไหม ก็ดันแค่เนี้ยออกมา อย่างเงี้ย เออ นี่คือไม่ใช่ซีลเดิม <laughs> อันนี้คือยังเป็นซีลเดิมอยู่นะฮะ ยังเห็น เห็นไหม ซีลยังเป็นพันรอบอยู่ อ่า อย่างเงี้ย อันนี้เก้าร้อยนะครับ สำหรับพระผงนะครับ ส่วนทองแดงรุ้งเนี่ย ทองแดงรุ้ง ทองแดงรุ้ง เอาพันหกนะครับ ทองแดงรุ้งเอาพันหกแล้วกันนะฮะ ทองแดงรุ้งซีลเดิมนะ ลุ้นเลขโค้ดได้เลย นี่ นี่คือรุ้งเลยนะ ไม่ใช่แบบผิวไฟนะ รุ้งเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นอายุวัฒนมงคลแบบย้อนยุคนะครับ เป็นนวะนะ ถ้าจำไม่ผิด อ่ะ นวะลงยาแดงนะครับ นวะลงยาแดงนะ นวะลงยาแดงนะครับ นวะลงยาแดงเอา สองพันห้า นวะลงยาแดงนะครับ ซีลเดิม ยังไม่ได้แกะลุ้นเลขโค้ดเอาเองได้เลยนะครับ นวะลงยาแดง สองพันห้า ต่อไปเอาเหรียญยืนก่อนแล้วกันนะ ชิบ นี่ องค์นี้เป็นเหรียญยืนนะครับ เนื้อเงินลงยาจีวรนะครับ นะ เนื้อเงินลงยาจีวรนะครับ นี่ อืม ก็สวยงามนะฮะ ลงเงินลงยาจีวรนะ เหลืองๆเลย ส้มๆเลยนะฮะ แล้วก็เลขโค้ด เจ็ดเก้าหก นะครับ อื้อหือ เลขเรียงสลับนะลูกพี่นะ นี่ อันนี้คือไม่ใช่ตำหนินะ เนี่ย อันนี้คือเกิดจากตั้งใจทำนะ นี่เห็นไหม ชัวร์ เพราะว่าทองแดงผิวไฟก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ อืม ก็เป็นอะไรที่เอาไว้คัดแยกแท้เก๊ได้อีกระดับหนึ่งนะครับ อ่ะ เจ็ดเก้าหก นะ องค์นี้เอาเลขเรียงสลับด้วยนะ เอาสี่พันถ้วน เลขเรียงสลับนะ ย้ำอีกที เลขสูงด้วย เลขสวยอีกต่างหาก เอ้ย เรียงสลับปะเนี่ย มันเรียงสลับตรงไหนวะ เจ็ดเก้าหก มันไม่ได้เรียงสลับดีหว่า เอาสามพันแปด แค่เลขสามหลักสวยเฉยๆไม่ได้เรียงแบบเรียงสลับสวยๆแบบ ถ้าเจ็ด แปดหกเออเรียงสลับอันนี้เจ็ดเก้าหกนะไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มั่วแล้วผม อ่ะมังกรนี่โห มังกรลงยาแดงสวยจะตายดูลูกพี่ ลูกพี่ดู มังกรยาแดง โอ้โหดูมังกร ดูลงยา ดูจีวร ดูขอบโอ้โห แล้วลงยาแบบ สวยนะ อือหือ อือหือ เนี่ย ชอบชอบนะมังกร <laughs> เออนี่เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะเลขหกแปดศูนย์โอ้โหไม่หกแปดหนึ่งนะ นี่นะนี่ตรงนี้คือ เป็นเขาเรียกว่า ตำหนิจุดจ่ายตังค์นะแสดงว่ามีทุกรุ่นนะแบบนี้ อืม โอเคก็สวยงามนะครับสำหรับเนื้อเงินลงยาแดง มังกรคู่นะครับ สวยปิ๊งเลยแหละนะครับอันนี้เอาสี่พันถ้วนนะครับสวยปิ๊งปิ๊งเลย ปิ๊งจริงๆนะแล้วเลขก็เกือบสวยด้วยถ้าหกแปดหนึ่งนี่ก็ คุยกันไม่รู้เรื่องอีกนั่นเลย <laughs> นะสวยสวยสวยนะครับได้มากี่รอบก็ยังชื่นชมนะครับ อ่ะ โอเคคร่าวๆก็ได้มาใหม่ก็เท่านี้นะฮะ ใครสนใจ เนื้อไหนรายการใดนะฮะสอบถามได้เลยนะครับผม โดยเฉพาะปิดตาจินดามณีตอนนี้รู้สึกว่าพระเก่าเช่นเหนือดวงกับปิดตาจินดามณีรู้สึกจะ เริ่มหายากมากๆแล้วนะครับ คือ เราสายพระสวยไงพอพระสวยก็เริ่มจะไม่ค่อยเจอละ นะว่าแบบสวยๆ ถึงเขามีสวยๆอย่างเช่นเมื่อวาน เอ่อเป็นพระสวยมากแล้วก็ด้านหลังเป็นหลวงปู่จานด้วยเป็นจานหมึกทองคำโอ้โห จานหมึกทองไม่ใช่หมึกทองคำจานหมึกทองนะ สวยมากนะแล้วก็แพงสุดๆแตะไม่ลงเลยนะ <laughs> ต้องยอมนะแต่ก็แต่เอ่อช่วงนี้คือพระสวยๆก็จะหายากนะครับนะโอเคอ่ะไปละ ไว้มาบ่นให้ฟังใหม่คราวหน้านะผม โอเคฝากไว้เท่านี้นะฮะใครอยากได้อะไรก็ทักมาได้เลยขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ